ลองจินตนาการตามนะครับว่าถ้าถ้ากุญแจสำคัญของสุขภาพที่ดีจริง ๆ เนี่ย มันไม่ได้ซ่อนอยู่ในการรักษาโรคตอนที่เราป่วยไปแล้ว แต่อยู่ที่การที่เราจะสนับสนุนให้ร่างกาย ได้ใช้พลังในการเยียวยาตัวเองอย่างเต็มที่ที่สุด มันจะเป็นยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ จากสิ่งที่เรียกว่าการแพทย์หยวนสือเตี่ยน ซึ่งมองความสัมพันธ์ระหว่างการรักษากับการดูแลสุขภาพในมุมที่เอ่อต่างออกไปเลย ในข้อมูลที่เราได้มามีคำเปรียบเทียบหนึ่งที่ผมว่ามันคมคายมาก เขาบอกว่าการแพทย์แผนปัจจุบันเปรียบเหมือนเครื่องดับเพลิง ในขณะที่การดูแลสุขภาพคือฟืน วันนี้เราเลยอยากจะมาสำรวจกันจริง ๆ ว่าไอเดียนี้มันหมายความว่ายังไงกันแน่ และมันจะเปลี่ยนมุมมองการดูแลตัวเองของเราไปได้แค่ไหนครับ
ใช่เลยค่ะ และเพื่อจะเข้าใจภาพเปรียบเทียบนั้นนะคะ เราต้องทำความรู้จักกับแนวคิดหลักสองอย่างของเขาก่อน อย่างแรกคือกายป่วย ซึ่งคือมันไม่ได้หมายถึงโรคนะคะ แต่หมายถึงต้นตอจริง ๆ ที่ทำให้เกิดอาการเจ็บปวดต่างๆ และอย่างที่สองคือ แหล่งพลังร้อน หรือถ้าพูดง่าย ๆ ก็คือพลังงานพื้นฐานของชีวิตนั่นเองค่ะ การทำความเข้าใจความแตกต่างระหว่างการวิ่งไล่จัดการกับอาการที่ปลายเหตุ กับการหันกลับมาฟื้นฟูร่างกายจากต้นตอนี่แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะไอเดียเรื่องเครื่องดับเพลิงกับฟืนกันเลยดีกว่า ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องฉุกเฉินกับเรื่องในชีวิตประจำวัน มันต่างกันยังไงในเชิงปรัชญาการดูแลสุขภาพครับ
มันคือการมองคนละเลนส์เลยค่ะ เครื่องดับเพลิงมีไว้ทำอะไรคะ ก็มีไว้ใช้ตอนไฟไหม้ ซึ่งเป็นสถานการณ์ฉุกเฉิน หน้าที่ของมันคือ ดับไฟให้เร็วที่สุดเพื่อหยุดความเสียหาย การรักษาทางการแพทย์ส่วนใหญ่ก็ทำหน้าที่แบบนั้นเลยค่ะ คือเข้ามาจัดการกับวิกฤตเฉพาะหน้า เช่น ผ่าตัดไส้ติ่งอักเสบ หรือให้ยาปฏิชีวนะตอนติดเชื้อรุนแรง มันจำเป็นนะคะ แล้วก็ช่วยชีวิตได้จริงๆ
ครับ
แต่ฟืนล่ะคะ ฟืนไม่ใช่ของฉุกเฉิน ฟืนคือสิ่งที่ต้องเติมอยู่เสมอเพื่อให้ไฟแห่งชีวิตมันลุกโชนอยู่ได้ มันคือพื้นฐานคือพลังงานในแต่ละวัน การดูแลสุขภาพในมุมมองของหยวนสือเตี่ยนก็คือการดูแลฟืนกองนี้ล่ะค่ะ คือการเติมพลังร้อนให้ร่างกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อไม่ให้ไฟมันมอดลงจนเกิดปัญหา
พอจะเห็นภาพครับ เหมือนกับว่าอย่างหนึ่งคือการหยุดเลือดที่ไหลไม่หยุด อีกอย่างคือการบำรุงเลือดในระยะยาวเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง
ใช่ค่ะ
แต่ในทางปฏิบัติแล้วการแพทย์สมัยใหม่มักจะโฟกัสที่ตรงไหนเป็นหลักครับ
ส่วนใหญ่มักจะมุ่งเน้นไปที่การรักษาอาการ หรือที่เขาใช้ศัพท์ว่าจ้งจ้วง ซึ่งก็คือสิ่งที่เรามองเห็นและรู้สึกได้ เช่น ปวดหัว ตัวร้อน มีผื่นขึ้น อะไรแบบนี้ แต่หยวนสือเตี่ยนมองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นแค่ปลายเหตุ เป็นเหมือนควันที่ลอยขึ้นมาจากกองไฟ การไปจัดการแต่ควัน โดยไม่ดูว่าไฟมันเกิดจากอะไร สุดท้ายควันมันก็จะลอยขึ้นมาใหม่เรื่อยๆ ผลก็คือ โรคหรืออาการเดิมๆมักจะกลับมาเป็นซ้ำ เพราะต้นตอจริง ๆ ของปัญหา หรือที่เรียกว่ากายป่วย ซึ่งก็คือภาวะที่ร่างกายขาดพลังร้อน มันยังไม่เคยถูกแก้ไขเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเรามัวแต่ปัดควัน แต่ไม่ได้เติมน้ำลงไปในกองไฟที่มันคุกรุ่นอยู่ข้างใต้นั่นเอง เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก ในข้อมูลที่เราได้มามีกรณีศึกษาที่น่าสนใจมาก เป็นเรื่องของคุณปู่อายุ เจ็ดสิบ กว่าปีที่มีปัญหาปวดเข่าจนเดินกระเผลกเลย ไปหาหมอมาหลายโรงพยาบาลกินยามาสารพัดแต่อาการก็ไม่ดีขึ้นเลย
ค่ะ จนกระทั่งลูกชายของท่านได้ไปรู้จักแนวทางของหยวนสือเตี่ยนเข้า ก็เลยลองมาปรับใช้กับคุณพ่อ เริ่มจากการช่วยกดนวดในจุดที่เรียกว่า จุดประถมเหตุ ควบคู่ไปกับการให้คุณปู่ดื่มน้ำขิงอุ่นๆ เป็นประจำ แล้วก็ใช้โคลนขิงผงทาประคบบริเวณที่เกี่ยวข้อง
แล้วผลลัพธ์ก็น่าทึ่งมาก แค่สองสัปดาห์เท่านั้น คุณปู่กลับมาเดินขึ้นบันไดได้เกือบเป็นปกติ ร่างกายโดยรวมก็ดูสดชื่น มีชีวิตชีวาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่เอาจริง ๆ นะครับ พอฟังแบบนี้มันก็มันก็แอบดูดีเกินจริงไปหน่อยไหมครับ เราจะแน่ใจได้ยังไงว่านี่ไม่ใช่แค่ผลจากเอ่อ placebo effect หรืออาจจะเป็นเพราะคุณปู่ได้รับความใส่ใจดูแลจากลูกชายอย่างใกล้ชิด มันเลยทำให้รู้สึกดีขึ้นมา
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นข้อกังขาที่สมเหตุสมผลมาก แน่นอนว่าปัจจัยทางจิตใจและความรักความเอาใจใส่จากครอบครัว มีผลอย่างมหาศาลต่อการฟื้นตัว แต่ในมุมของหยวนสือเตี่ยนเขาจะอธิบายว่า สิ่งที่เกิดขึ้นมันมีกลไกทางกายภาพรองรับอยู่ค่ะ ประเด็นสำคัญอยู่ที่จุดประถมเหตุที่ว่านี่แหละค่ะ
แล้วเจ้าจุดปฐมเหตุนี่มันคืออะไรกันแน่ครับ มันเป็นจุดฝังเข็มหรือว่าเป็นจุดอะไรเป็นพิเศษ
มันไม่ใช่จุดฝังเข็มแบบแพทย์แผนจีนนะคะ แต่เป็นแนวคิดที่ว่าอาการเจ็บปวดที่ปรากฏตามส่วนต่างๆ ของร่างกาย เช่น ที่เข่า ที่แขน ที่ศีรษะ จริงๆ แล้วมันมีต้นตอมาจากตำแหน่งของกายป่วย ซึ่งมักจะอยู่บริเวณแนวกระดูกสันหลัง หรือตามข้อพับใหญ่ ๆ ที่ใกล้เคียง ลองนึกภาพตามนะคะว่ามันเหมือนสวิตช์ไฟหรือกล่องเบรกเกอร์ของบ้าน
อ๋อ
ถ้าไฟห้องครัวดับ เราคงไม่ไปทุบหลอดไฟใช่ไหมคะ แต่เราจะไปเช็คที่กล่องเบรกเกอร์ก่อนใช่ไหมคะ จุดปฐมเหตุก็ทำงานคล้ายๆ แบบนั้นเลยค่ะ การกดนวดคลายจุดตรงนั้นก็เหมือนกับการไปสับเบรกเกอร์ขึ้นใหม่ เพื่อเคลียร์ทางให้พลังร้อน หรือพลังงาน และการไหลเวียนเลือด สามารถเดินทางไปซ่อมแซมบริเวณที่เกิดอาการจริง ๆ อย่างหัวเข่าคุณปู่ได้สะดวกขึ้น
อ๋อ เพราะฉะนั้นทฤษฎีก็คือ อาการปวดเข่ามันไม่ใช่ปัญหาที่แท้จริง แต่เป็นแค่สัญญาณเตือนที่ดังที่สุดเท่านั้นเอง และการไปกดที่จุดปฐมเหตุก็เหมือนกับการไปซ่อมระบบจ่ายไฟกลาง ซึ่งพอไฟกลับมา เข่ามันก็ซ่อมตัวเองได้ นี่คือการเปลี่ยนมุมมองโดยสิ้นเชิงเลยนะ จากเดิมที่เราคิดว่าการนวดคือการรักษา แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นแค่เครื่องมือที่ไปปลดล็อกให้หมอตัวจริง ซึ่งก็คือร่างกายของเราเองกลับมาทำงานได้อีกครั้ง
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ คุณจับหัวใจของมันได้แล้ว หลักการสำคัญก็คือ เมื่อคลายกายป่วยแล้ว เสริมแหล่งพลังร้อนให้เพียงพอ ร่างกายก็ฟื้นตัวขึ้นมาเอง ร่างกายมนุษย์มีความสามารถในการซ่อมแซมตัวเองที่น่าอัศจรรย์อยู่แล้ว หน้าที่ของเราไม่ใช่การไปรักษา แต่คือการสร้างเงื่อนไขที่เหมาะสม ให้ร่างกายทำงานได้เต็มที่ นั่นก็คือการเติมเชื้อเพลิงหรือพลังร้อนให้มันอย่างเพียงพอ
พอจะเข้าใจในหลักการแล้วครับ แล้วถ้าคนฟังอยากจะลองเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันล่ะครับ มันมีหลักการง่าย ๆ ที่พอจะทำตามได้ไหม
มีค่ะ เขาจะสรุปหลักปฏิบัติไว้ สาม ข้อที่เข้าใจง่าย แล้วก็เชื่อมโยงกันหมดเลย หนึ่ง คือแหล่งพลังร้อนภายนอก อันนี้ตรงไปตรงมามาก คือการกินหรือดื่มสิ่งที่ให้ความร้อนกับร่างกายจากข้างใน ตัวหลักเลยก็คือขิง ไม่ว่าจะในรูปน้ำขิง หรือโคลนขิงผง นี่คือการเติมฟืนเข้าเตาโดยตรง
ครับ
สอง คือแหล่งพลังร้อนภายนอก คือการใช้ความร้อนช่วยจากข้างนอก เช่น การประคบร้อน การใช้โคลนขิงผงทา หรือแม้แต่การกดนวดจุดปฐมเหตุ ก็ถือเป็นการสร้างความร้อนและกระตุ้นการไหลเวียนจากภายนอก
อืม
และ สาม ซึ่งสำคัญไม่แพ้กันเลย คือพฤติกรรมการใช้ชีวิต อันนี้เป็นภาพใหญ่ค่ะ ตั้งแต่การรักษาร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอ การออกกำลังกายที่เหมาะสม ไม่หักโหมเกินไป การจัดการอารมณ์ให้แจ่มใสไม่เครียด และการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ
การทำสามอย่างนี้ควบคู่กันไป มันก็เหมือนเป็นการ restart ระบบทั้งหมดของร่างกายเลยนะครับทำให้ร่างกายค่อยๆ กลับเข้าสู่สมดุล ซึ่งก็มีอีกกรณีศึกษาหนึ่งที่น่าสนใจ เป็นเรื่องของคุณแม่หลังคลอด ที่มีอาการอ่อนเพลียมาก ผมร่วง รู้สึกหนาวง่าย ซึ่งแพทย์แผนปัจจุบันก็วินิจฉัยว่าเป็นภาวะฮอร์โมนไม่สมดุล
ใช่ค่ะ ซึ่งตามปกติก็อาจจะต้องกินยาปรับฮอร์โมน แต่เคสนี้เธอเลือกที่จะลองทำตามคำแนะนำของเพื่อน คือเริ่มดื่มน้ำขิงเข้มข้นทุกวัน กดนวดจุดปฐมเหตุ แล้วก็ใช้โคลนขิงผงทาประคบบริเวณหลังกับเอวเป็นประจำ แค่ สาม สัปดาห์ เธอก็บอกว่ารู้สึกเหมือนได้ร่างกายใหม่กลับคืนมา มีเรี่ยวมีแรง ผิวพรรณก็ดูสดใสขึ้น จนเธอพูดประโยคนึงที่ฉันว่าสรุปแนวคิดนี้ได้ดีมาก เธอบอกว่าจริง ๆ แล้วร่างกายของฉันแค่เย็นและขาดความร้อน ไม่ใช่โรคที่ลึกลับซับซ้อนอะไรเลย มันชี้ให้เห็นว่าบางครั้งปัญหาสุขภาพที่ดูยุ่งเหยิง อาจมีต้นตอมาจากเรื่องพื้นฐานอย่างพลังงานในร่างกายที่ไม่พอเท่านั้นเองค่ะ
โอเค ประเด็นเรื่องการเติมพลังร้อนด้วยขิงนี้ชัดเจนมากครับ แต่ทันทีที่พูดเรื่องนี้ มันก็ทำให้ผมอดคิดถึงสิ่งที่เราถูกบอกให้เติมเข้าร่างกายอยู่ทุกวันในโลกสมัยใหม่ไม่ได้เลย ทั้งวิตามิน ผงซุปเปอร์ฟู้ดอาหารเสริมต่างๆ แล้วพวกนี้มันเข้ามาอยู่ในภาพนี้ตรงไหนครับ มันช่วยเสริม หรือว่าจริง ๆ แล้วมันอาจจะขัดกับหลักการเพิ่มความร้อนนี้
เป็นประเด็นที่สำคัญมากค่ะ เพราะนี่คือจุดที่อาจจะสวนกระแสความเชื่อเรื่องสุขภาพของหลาย ๆ คนเลย ในข้อมูลชี้ให้เห็นข้อควรระวังว่า ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจำนวนมากมักจะเน้นแต่คุณค่าทางโภชนาการ แต่กลับละเลยสิ่งที่เรียกว่าฤทธิ์ทางยาของส่วนผสมนั้นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่มีฤทธิ์เย็นค่ะ
เดี๋ยวนะครับคำว่าฤทธิ์เย็นในที่นี้เรากำลังพูดถึงอุณหภูมิที่จับต้องได้จริง ๆ หรือเปล่าครับ หรือว่ามันเป็นแนวคิดเชิงเปรียบเทียบ อย่างเช่น อะไรที่มันไปชะลอเครื่องยนต์หรือไฟในร่างกายของเรา
เป็นการเปรียบเทียบค่ะ ไม่ได้หมายถึงอุณหภูมิที่วัดได้ด้วยเทอร์โมมิเตอร์ แต่มันคือคุณสมบัติของสิ่งนั้นๆ ที่เมื่อเข้าไปในร่างกายแล้ว จะส่งผลให้ระบบการทำงานของร่างกายชะลอตัวลง หรือใช้พลังงานในการย่อยและดูดซึมมากกว่าพลังงานที่ได้รับเข้ามา ตัวอย่างคลาสสิกเลยก็คือน้ำผลไม้สกัดเย็น วิตามินบางชนิด หรือแม้แต่อาหารที่คนส่วนใหญ่เชื่อว่าบำรุงมากๆ อย่างรังนก หรือปลิงทะเล ในมุมมองของหยวนสือเตี่ยนสิ่งเหล่านี้มีฤทธิ์เย็นค่ะ
แล้วทำไมมันถึงอาจจะเป็นอันตรายได้ล่ะครับ ในเมื่อมันเต็มไปด้วยสารอาหารดีๆ ทั้งนั้น
สิ่งที่น่าสนใจคือตรงนี้ค่ะ ร่างกายที่เย็นและขาดพลังงาน ก็ไม่ต่างอะไรกับเครื่องยนต์ที่เย็นชืดและน้ำมันก็จะหมดถังอยู่แล้ว การที่เราพยายามเติมสารอาหารที่ดีที่สุดเข้าไป ก็เหมือนการเติมน้ำมันเครื่องบินเจ็ตลงไปในรถอีแตนที่เครื่องยนต์กำลังจะพังนั่นแหละค่ะ
โอ้โห เห็นภาพเลย
น้ำมันมันดีนะคะ แต่มันผิดที่ผิดเวลา ร่างกายไม่มีพลังงานเพียงพอที่จะไปย่อย ไปดูดซึม หรือนำพาสารอาหารเหล่านั้นไปใช้ได้ สุดท้ายมันอาจจะกลายเป็นภาระเป็นขยะในระบบที่ต้องใช้พลังงานอันน้อยนิดที่มีอยู่ไปกำจัดมันทิ้งอีกต่างหาก ประเด็นสำคัญคือ ร่างกายที่อ่อนแอต้องการความอบอุ่น เพื่อฟื้นฟูระบบเป็นอันดับแรก ไม่ใช่สารอาหารที่ซับซ้อนค่ะ
ภาพชัดมากเลยครับ เหมือนพยายามจะยัดของเข้าโกดังที่ประตูมันปิดสนิทอยู่ แล้วถ้าเราขยายแนวคิดนี้ไปใช้กับสถานการณ์ที่หนักขึ้นอย่างการรับมือกับโรคร้ายแรงล่ะครับ มันดูจะสวนทางกับความรู้สึกมากๆเลย ที่เรามักจะคิดว่าต้องใช้วิธีการรักษาที่รุนแรงที่สุดเพื่อสู้กับโรคร้าย
การรักษาที่ทำร้ายร่างกาย แทนที่จะมุ่งไปที่การผ่าตัดหรือเคมีบำบัด ซึ่งแน่นอนว่ามันอาจจะกำจัดเซลล์ร้ายได้ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำลายเซลล์ดี และบั่นทอนพลังร้อนของร่างกายที่อ่อนแออยู่แล้วให้ยิ่งทรุดลงไปอีก แนวทางนี้จะกลับตาลปัตรเลยค่ะ เขาจะเน้นไปที่การฟื้นฟูกำลังกาย และพลังร้อนเป็นอันดับแรกสุด ด้วยการกินโคลนขิงผงในปริมาณที่เข้มข้นขึ้น การใช้ความร้อนจากภายนอกอย่างต่อเนื่อง และการกดนวดจุดปฐมเหตุ เพื่อระดมพลังทั้งหมดของร่างกายให้กลับมาแข็งแกร่งพอที่จะพลิกฟื้นจากวิกฤตนั้นได้ด้วยตัวเอง มันคือการเดิมพันกับพลังชีวิตของตัวผู้ป่วยเองค่ะ
ฟังมาทั้งหมดนี้แล้วมันทำให้ผมกลับมาคิดถึงประเด็นที่เราคุยกันตอนต้นเลยครับ ว่าเราอาจจะมองเรื่องนี้กลับหัวกันมาตลอด เราเรียกการกดนวด การกินขิงว่าเป็นวิธีการรักษา แต่จากที่คุยกันมาทั้งหมดนี้ มันเหมือนกับว่าปรัชญาของหยวนสือเตี่ยนกำลังบอกว่า สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่การรักษาเลยแม้แต่น้อย แต่มันเป็นเพียงเครื่องมือ หรือถ้าจะเปรียบเทียบก็เหมือนสายพ่วงแบตเตอรี่ ที่เราเอาไปจ้ำเพื่อให้หมอตัวจริง ซึ่งก็คือระบบซ่อมแซมภายในร่างกายของเราเอง กลับมาทำงานได้อีกครั้ง นี่คือแก่นของมันใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ นั่นคือบทสรุปที่ทรงพลังที่สุด แนวคิดนี้ไม่ได้ปฏิเสธการแพทย์แผนปัจจุบันไปเสียทั้งหมดนะคะ แต่เป็นการชี้ให้เห็นบทบาทที่เหมาะสมของแต่ละอย่าง การแพทย์แผนปัจจุบันก็ยังคงเป็นเครื่องดับเพลิงที่ยอดเยี่ยมในสถานการณ์ฉุกเฉิน แต่ถ้าชีวิตประจำวันของเรา เราไม่เคยดูแลฟืนของเราเลย เราปล่อยให้ร่างกายเย็นขาดพลังงาน แล้วพอไฟไหม้ขึ้นมาทีเราก็วิ่งไปหาแต่เครื่องดับเพลิง พอไฟดับเราก็กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมๆที่รอวันจะเกิดไฟไหม้ครั้งต่อไป ปัญหามันก็จะไม่มีวันจบสิ้นค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเป้าหมายสูงสุดของแนวคิดนี้จริง ๆ แล้วคืออะไรครับ
เป้าหมายสูงสุดคือการแก้ปัญหาที่รากฐาน เพื่อให้เรามีสุขภาพที่ดีได้อย่างยั่งยืน และที่สำคัญกว่านั้นคือ เป็นการรักษาก่อนป่วยค่ะ แทนที่เราจะรอให้ร่างกายส่งสัญญาณเตือนออกมาเป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เราควรหันมาดูแลฟืนของเราทุกวัน เติมพลังร้อนให้ร่างกายอยู่เสมอ เพื่อป้องกันไม่ให้ไฟมันมีโอกาสลุกไหม้ขึ้นมาได้ตั้งแต่แรก
พอจะสรุปได้ว่าหยวนสือเตี่ยนไม่ได้เป็นแค่วิธีการรักษาทางเลือกหนึ่ง แต่เป็นเหมือนภูมิปัญญาในการใช้ชีวิตที่เน้นการป้องกัน และส่งเสริมให้เราทุกคนกลับมาเชื่อมั่นและรับผิดชอบในการเป็นผู้ดูแลสุขภาพที่ดีที่สุดของตัวเองได้ ซึ่งก็นำไปสู่ประโยคปิดท้ายจากข้อมูลที่เราได้มา ซึ่งผมว่ามันน่าจดจำมาก เขากล่าวไว้ว่า ความหวังของสุขภาพที่ดี ไม่ได้อยู่ที่ยาหรือโรงพยาบาล แต่อยู่ที่การเลือกในชีวิตประจำวันของคุณ
และนั่นอาจจะเป็นคำถามสุดท้ายที่เราจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้กลับไปขบคิดกับตัวเองต่อนะคะ เมื่อได้ฟังแล้วว่าร่างกายของเรามีความสามารถในการเยียวยาตัวเองที่แข็งแกร่งขนาดนี้ ลองกลับไปสำรวจดูสักนิดว่า มีการตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆ อะไรในชีวิตประจำวันที่เราอาจกำลังทำอยู่โดยไม่รู้ตัว ซึ่งมันอาจจะกำลังบั่นทอน หรือในทางกลับกันคือการส่งเสริมกระบวนการฟื้นฟูตามธรรมชาตินี้ของร่างกายเราอยู่ บางทีคำตอบของการมีสุขภาพที่ดี มันอาจจะซ่อนอยู่ในการกระทำเล็กๆ ที่เรามองข้ามไปในแต่ละวันก็ได้ค่ะ